นะคะ มีทุกอย่างเลย มีไวน์ ของฝากทุกอย่างเลยนะคะ มีกระเทียมกระเทียมโทน มีทุกอย่างกระเทียมโทน
ชิมน้ำชิมไวน์ก่อนได้ค่ะ
<laughs>
ชิมฟรีนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ ของฝาก มีพวกบัวหิมะ มีอันนี้หมดเลยทุกอย่าง ช่วงนี้ก็คนจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าของฝากเยอะมาก มีทุกอย่างเลย นี่นะคะ มีเสาวรส มีพุทรานมสด มีทุกอย่างเลย เสาวรสเห็นไหมคะ 3 กิโล 120 มีทุกอย่าง มีผักสดออร์แกนิก มีหมดเลย มีเห็ดนะคะ ของฝากจริงๆแม่อร่อยนะคะ มีมันญี่ปุ่นนะคะ มันหวาน อร่อย มีไข่เป็ด มีองุ่นสตรอเบอรี่มีหมดเลยนะคะ ผักสดๆ ผักแบบว่าเขาปลูกไร้สารนะคะ
นะคะพี่ชิมได้นะคะ
มีหลากหลาย เดี๋ยวเราจะพาไปชมมันหวาน นี่นะคะ
ชานมพี่ลองชิมได้นะครับ
ชานมสด มีมันญี่ปุ่นนะคะ เยอะมาก
ได้นะคะองุ่นหวานที่ร้านหวานเลยจ้า
บอสเอาอะไรบอส
มันญี่ปุ่นเราได้พี่แล้วดูก่อนจ้า
นี่นะคะ โอ้ยมียาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แต่ว่าเราเดินไปไม่ถึงหรอกนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลัง เนี่ย ยาวไปถึงนู่น แต่ว่าเดินไปไม่ถึงเยอะมาก ของฝากนะคะที่นี่ บอสจะกินอะไรไปจนถึงนู่นเลย